วันนี้เรามาอยู่ที่ party ของ Around the Del เขาเขาจัด party กันนะนี่ เต็มไปหมดเลย ฉันได้ใส่ชุดนักเรียน แล้วใส่ชุดนักเรียนแล้วน่ารักแท้ ใครเนี่ยอีนี่คือใคร เธอเอาชุดใครมาใส่เธอเอาชุดน้องที่ไหนมาใส่คะอีนี่ ฉันไม่เชื่อเธอ
ไม่ฝนเมื่อกี้ที่วันนี้มีงานวันนี้ทุกคนนะครับ คือทำขึ้นมาเพื่อช็อตเมื่อกี้ช็อตเดียว
โอ้โหกระโปรงค่ะคุณแม่ กระโปรงค่ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมร่างกายเป็นหญิงไปคะคุณผู้ชม ทำไมรู้สึกมีนมขึ้นมาอุ้ยแปลงร่างอีกทีดีกว่า โอ้ยมีนมจับนมดูหน่อยดีกว่า มีนมจริงๆ
เฮ้ยพี่ตาพี่อะตอมจะกระโดด
มันแมนเตะบอลครับ ขอน้ำขอน้ำคุยใครคุยใครคุยใคร เบบี้โมจิโกะ
เฮ้ยเราทำได้แน่ๆเราไปสุดนู่น
โอเคเดี๋ยวขอ
พี่โมนะครับ เอ้า
ยังไม่ถึงไหนเลย
อะตอมมาแข่งกันเปล่า ถ้าแพ้ เฮ้ย ถ้าชนะ
อุ้ยได้เมตรครึ่งนะคะ
ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยสบายอะนะ อันนี้กำลังดราม่ากันนะคะคุณผู้ชม อุ้ย คนนี้นะคะ คนนี้ดีอยู่นะคะ ก็หนูบอกแล้วว่าเอ้ยให้กินน้อยๆแต่พี่ก็ไม่กินเยอะแล้วนะ ก็หนูไม่ชอบกิน ก็หนูไม่ชอบกินกบหนูก็เลยบอก ไม่ <laughs> ไม่มีอะไรค่ะก็แบบว่า
อันเนี้ย แรงแบบแรงมาก แรงพอๆกับเธอเลยนะ เดี๋ยวกรรมการจะบอกชื่อท่าแล้วต้องทำท่าตามนะ โอเคปะท่าอ่อยผู้ชายตอนตีสาม อ่าโอเคได้ได้ได้
แมนแมนเตะบอลค่ะ เตะบอลด้วย
อ่าท่าต่อไปครับปลาดุกชนเขื่อน <laughs> ปลาดุกชน กระโดดก่อนครับกระโดดก่อน
ถ้าชื่อว่า I'm the Universe
ถ้าสุวรรณมัจฉาได้กับหนุมานค่ะ
สุวรรณชะสุวรรณสุวรรณอะไรนะ
สุวรรณมัจฉาได้กับหนุมานไปค่ะ
สุพรรณ
ต้องมีคนหนึ่ง
จะ
ขอท่ามโนรารำ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราเหนื่อยมาก
เฮียมันไอเลยอ่ะ อีแม่ วันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ ถ้าใครอยากมาเล่นนะคะ ก็มาเล่นนะคะที่ Bounce ชื่อเต็มเขาชื่ออะไร
เบลเข้ามาทักกันหน่อยสิคะ
แค่
มีปัญหาอะไรไหมโอ้นะ เข้ามาคุยแซ่เข้ามาจีแจ้เฮเดนิฟอสไทยแลนด์ค่ะ
บัวบาไทยแลนด์อยู่ที่เดอะสตรีทพระรามเก้านะคะ
อย่าลืมแฮชแท็กอะตอมจิโกะด้วยนะคะ
นางโม นางร้าย
ไหนไหนไหนเวลาถ่ายรูปอะตอมต้องทำยังไงคะ